สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์กรองสถานการณ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับให้หัวข้อเอาไว้ว่าจบจัดทัพโพทหารกลางปีประกาศ สี่ร้อย เขตบิ๊กตู่ยุบสภา เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เข้าสู่เดือนมีนาคมแล้วนะครับการนับถอยหลังเพื่อนำไปสู่การยุบสภาเริ่มงวดเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรปิดสมัยประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ทำให้นับจากนี้เนี่ยจะเข้าสู่ช่วงนับถอยหลังนายกรัฐมนตรีเตรียมยุบสภาเพื่อเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างเต็มตัว โหมดการเมืองในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยมีเรื่องหลักๆที่จะต้องติดตามกันนะครับคือเรื่องของการเตรียมประกาศแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย เขตทั่วประเทศ ซึ่งตามข่าวเนี่ยนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้เคาะพิมพ์เขียวเสร็จหมดแล้วนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วเหลือเพียงแค่การรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เท่านั้นเอง จุดหลักที่กกตรเนี่ยคือผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคำร้องคดีที่กกตขอให้ศาลวินิจฉัยกรณีนำบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยมารวมเป็นจำนวนราษฎรเพื่อคิดคำนวณที่นั่งสสของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะครับซึ่งศาล จะนัดลงมติวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ที่สามมีนาคมนี้ ถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยว่ากกตทำถูกต้องแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ฉลุยนะครับ กกตอาจจะประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งภายในสุดสัปดาห์นี้ หรืออย่างช้าสุดก็ไม่เกินต้นสัปดาห์หน้าละครับแต่ถ้าหากว่าศาลชี้ว่ากกตเนี่ยทำไม่ถูก กกตก็มีแผนสำรองเตรียมไว้แล้วต้องแก้ไขสถานการณ์ด้วยการไปรีเซ็ตคำประกาศจำนวนสสแต่ละจังหวัดใหม่ที่มีผลแบบไปกลับลดกับเพิ่มในพื้นที่แปดจังหวัดเท่านั้นแหละครับไม่ต้องรื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ก็ อาจจะทำให้การประกาศแบ่งเขตเนี่ยต้องขยับเวลาออกไปอีกเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องการลาออกจากสสเรื่องการย้ายพรรคการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของแต่ละพรรคล็อตสุดท้ายนะครับเพราะว่าการลาออกจากพรรคการเมืองหนึ่ง เพื่อไปเปิดตัวกับอีกพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่พรรครวมไทยสร้างชาติของสสประชาธิปัตย์แล้วก็พลังประชารัฐที่จะย้ายมารวมกับรวมไทยสร้างชาติ รวมถึงพวกที่รอการตัดสินใจรอบสุดท้ายนะครับว่าจะย้ายพรรคหรือไม่ย้ายพรรคที่เหลือก็มีอีกไม่เยอะแล้วล่ะครับ ระดับบิ๊กเนมซึ่งหลายคนจับตาอยู่อย่างเช่นจุติไกรฤกษ์ เคยเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจุติยืนกรานบอกว่าไม่ย้ายพรรคแต่มีข่าวลือครับ มีข่าวลือกันว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาตินะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรอสัญญาใจจากแกนนำประชาธิปัตย์ว่าถ้าหากไม่ย้ายพรรคแล้วจะไปอยู่โผปาร์ตี้ลิสต์ประชาธิปัตย์ในอันดับต้นๆซึ่งมีโอกาสจะได้เข้าสภาหลังการเลือกตั้งนะครับอันนี้เป็นกรณีหนึ่ง หรืออย่างกรณีของสมศักดิ์เทพสุทิน แกนนำของพลังประชารัฐนี่ก็ยังพูดกันในพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับว่าสมศักดิ์เนี่ยอาจจะย้ายกลับมาอยู่กับเพื่อไทย แต่ว่าล่าสุดครับสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นเพื่อนเลิฟของสมศักดิ์ยืนยันว่าไม่จริงครับ สมศักดิ์ยังอยู่กับพลังประชารัฐต่อไปอันนี้เป็นต้นนะครับ ประเด็นต่อมาคือเรื่องการเคาะชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองส่วนใหญ่ลงตัวหมดแล้วนะครับเหลือที่จะต้องจับตาเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเองที่ข่าวบอกว่ายังไม่นิ่ง สุดท้ายนายใหญ่เพื่อไทยอย่างทักษิณชินวัตรเนี่ยจะเอาใครเป็นตัวจริงชิงนายกรัฐมนตรี แม้ว่ากระแสแลนสไลด์อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะมาแรงก็ตามแต่ว่าที่น่าสนใจคือเพื่อไทยเริ่มจะให้บทบาทกับเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นประธานอำนวยการและเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทแสนสิริจำกัดและเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังให้น้ำหนักตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดครับวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี้เองเพื่อไทยก็เปิดตัวเศรษฐาเนี่ยให้เป็นประธานที่ปรึกษาครอบครัวเพื่อไทยไม่ใช่พรรคนะครับเป็นครอบครัวเพื่อไทย เปิดตัวเพื่อมาร่วมงานการเมืองกับพรรคแบบเต็มตัวนะครับซึ่งก็คาดว่าเศรษฐาเนี่ยอาจจะลาออกจากบริษัทแสนสิริเร็วๆนี้แหละครับเพื่อจะได้มา เล่นการเมืองแบบเต็มตัวแล้วก็ช่วยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินสายหาเสียงมากขึ้นนะครับ หลังจากที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยได้เตรียมที่จะลดบทบาทในการเดินสายหาเสียงลงเพื่อเตรียมไปคลอดลูกแล้วก็ใช้วิธีวิดีโอคอลไปยังเวทีปราศัยต่างๆของพรรคเพื่อไทยแทน ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือความเคลื่อนไหวหลักๆทางการเมืองที่จะต้องติดตามหลังจากสภาปิดและเตรียมเลือกตั้งไปแล้ว ส่วนการยุบสภา จะเกิดขึ้นวันไหน เป็นที่คาดกันนะครับว่าหลังจากกกต.ประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีจะเว้นช่วงให้แต่ละพรรคการเมืองมีเวลาครับในการไปทำ primary vote ส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งสสก็อาจจะประมาณสัก สิบถึงสิบสี่ วัน แล้วจากนั้นเนี่ยก็เตรียมที่จะยุบสภา ล่าสุดมีการจัดทำโผทหารกลางปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากพลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เปิดทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันอังคาร เรียกบรรดาบิ๊กทหารทุกเหล่าทัพมาประชุม คณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายชั้นนายพลของกระทรวงกลาโหมหรือว่าบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเพื่อเคาะโผทหารกลางปีซึ่งจะต้องเร่งทำก่อนยุบสภานะครับเพราะถ้าหากว่าเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วเนี่ย จะทำไม่ได้นะครับ มีข่าวบอกว่าโผทหารกลางปีเนี่ยลงตัวเรียบร้อย การจัดทัพรอบสุดท้ายของบิ๊กตู่เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยส่วนใหญ่ จะเป็นการขยับตำแหน่งให้นายพลที่จะเกษียณอายุราชการให้ได้รับชั้นยศสูงขึ้นและมีการเปิดอัตราเฉพาะตัวรองรับตามที่เหล่าทัพเนี่ยเสนอมาตามความเหมาะสม ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับทุกอย่างลงล็อกครับบิ๊กตู่ที่ถูกมองว่ามีความมูเตลูคือเชื่อเรื่องโหราศาสตร์โชคลางไม่น้อยก็จะยุบสภาตามฤกษ์ผานาทีที่เป็นวันธงชัยของตัวเองและของรัฐบาล ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ พบว่าจะมีวันธงชัยที่ตามตำราโหราศาสตร์ถือว่าเป็นวันดีวันที่ใช้ทำอะไรแล้วจะได้ชัยชนะ ซึ่งเดือนมีนาคมจะมีอยู่ด้วยกันสี่วัน แต่ถ้าหากเลยวันที่สิบมีนาคมไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเหลือแค่สองวันเท่านั้นคือวันพุธที่สิบห้ามีนาคมแรมสิบค่ำเดือนสามปีขาน กับวันพุธที่ยี่สิบสองมีนาคมขึ้นสามค่ำเดือนสามปีขาน ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ยืนกรานครับบอกว่าจะไม่ยุบสภาวันที่สิบห้ามีนาคมอย่างที่มีการคาดการณ์กัน และก็จะไม่ยุบสภาวันเกิดของตัวเองด้วยคือวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม ก็เลยทำให้คนเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองมีนาคมเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ทำรัฐประหารเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมจนได้เป็นนายกรัฐมนตรี และพลเอกประยุทธ์ยังแต่งงานกับ นางนราพรจันโอชาภริยาเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดอีกด้วย เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์คงจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับกับการตัดสินใจยุบสภาปัจจัยต่างๆในการจัดการเลือกตั้งที่พร้อมที่สุดและจะเลือกวันที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและพรรครวมไทยสร้างชาติ หวังว่าจะลุ้นกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่สามนะครับจะทำแฮตทริกให้มันระบือลือลั่นไปเลยว่านายกสามสมัยซ้อนส่วนจะทำได้หรือไม่นาทีนี้หลายคนบอกว่าชักไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ